สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ไลฟ์สดไปรอบนึงเลยนะโคตรตลกเลย เพราะว่า ใช้ไมค์ใช่ไหมคะเทสเสียงปรากฏว่าเสียงไม่ออกเลยไลฟ์สดเมื่อกี้นะก็คือแบบว่าพูดไปก็คือ หายไปกับสายลมเลยนะคะไม่มีเสียงในโทรศัพท์ก็ดีค่ะลบไลฟ์สดนั้นไปแล้วนะคะเพราะว่า เขามาขนข้าวพอดีนะคะแล้วก็เสียงก็จะวุ่นวายนิดนึงนะคะหน้าร้านนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีอีกครั้งนะคะอรุณสวัสดิ์นะคะที่หน้าร้านสมบูรณ์ทรัพย์ยางพาราเช่นเดิมนะคะตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าร้านสมบูรณ์ทรัพย์ยางพารารับหน้าที่ในการเป็นพนักงานยกปุ๋ยนะ เป็นพนักงานยกปุ๋ยที่ร้านสมบูรณ์ทรัพย์ยางพารานะคะก็ วันนี้อากาศก็ ค่อนข้างแปรปรวนนะคะเมื่อกี้แดดออกนะคะ แล้วก็ณปัจจุบันนี้มืดครึ้มมาอีกแล้วนะคะ พยากรณ์อากาศบอกว่า จะมีพายุ เข้าอีกลูกหนึ่งเนาะมีพายุเข้าอีกลูกหนึ่งเป็นลูกสุดท้ายก่อนที่จะเข้าหน้าหนาวนี้แต่จริงๆอากาศช่วงนี้ก็เริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้วนะกลางคืนคือฝนมาพร้อมกับลมหนาวนะคะก็ อยู่ต่างจังหวัดเนาะอากาศมันก็จะดีอากาศมันก็จะ เขาเรียกอะไรอะบริสุทธิ์นะคะอากาศมันก็จะบริสุทธิ์ ว่าบริสุทธิ์มันก็ช่วงนี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวเขาเกี่ยวข้าวเขาเผาตอซังข้าวเผาฟางข้าวแล้วก็อากาศนี่แบบว่า PM 2.5 นี่รุนแรงมากนะคะช่วงเช้ารถก็จะเยอะนะคะ เส้นนี้ช่วงเช้ารถก็จะเยอะนะคะเหมือนถนนเส้นเอเชียแล้วเพราะว่าเขาใช้สัญจรกันค่อนข้างเยอะเส้นในนะคะอรุณสวัสดิ์ทุกคนนะคะวันนี้ก็มาเจอกันที่หน้าร้านนะคะก็ วันนี้มีขาตั้งกล้องนะคะมีไมค์นะคะไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่านะคะใครเข้ามาแล้วได้ยินเสียงน้ำหนึ่งพูดไหมนะคะคอมเมนต์มาหน่อยเพราะว่าไลฟ์สดเมื่อกี้น้ำหนึ่งไม่ได้ยินเสียงตัวเองไม่เสียบไมค์แล้วเสียบไม่สนิทหรืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ไมค์มันเลยไม่ดังนะคะก็ไม่ได้ยินนะคะวันนี้ก็มาพร้อมกับขาตั้งกล้องนะคะแล้วก็ไมค์นะแต่เป็นไมค์สายนะคะไม่ได้ยังไม่มีตังค์ซื้อไมค์ไวเลสนะคะก็เป็นไมค์สายก่อนนะคะก็เดี๋ยวจะตั้งกล้องแล้วก็ไลฟ์สด นะคะขายของในเพจสมบูรณ์ทรัพย์ยางพารานะคะต้องบอกก่อนว่า หน้าร้านเนี่ยมันก็ลูกค้าในชุมชนเนาะต้องบอกก่อนว่า ร้านสมบูรณ์ทรัพย์ยางพารา สวัสดีตอนเช้าครับน้ำหนึ่งคุณโจ๊กได้ยินเสียงน้ำหนึ่งไหมคะ สวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์นะคะคุณโจ๊กได้ยินเสียงน้ำหนึ่งไหมได้ยินชัดได้ยินเสียงจากไมค์ไหมเพราะว่าเมื่อกี้ไลฟ์สดเมื่อกี้เสียงไม่มี <laughs> เสียงไม่มีนะคะ ก็ สวัสดีค่ะคือ ที่น้ำหนึ่งอยู่ตอนเนี้ย ถือว่าเป็นบ้านนอกเลยนะ น้ำหนึ่งคนที่ชินอยู่ในกรุงเทพเนาะตื่นเช้ามาง่ายที่สุดคือเรามีเซเว่นที่ใกล้ที่สุดเราก็ไปเซเว่นคือเซเว่นมันมีทุกที่ทุกซอยนะคะเล่าประสบการณ์ความรู้สึกของตัวเองพอมากลับมาอยู่บ้านเนี่ย บ้านแม่จั่วใต้ตำบลแม่สุกนะคะพิกัดหรือชัยภูมิหรือภูมิประเทศก็คือเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับภูเขาเลยนะคะ ชาวบ้านแล้วก็ มีทุ่งนามีภูเขามีป่านะคะแล้วก็ดังนั้น คนที่นี่เขาก็จะมีวิถีชีวิตผูชีวิตในการทำอาหารกินก็คือป่ากับทุ่งนานะคะ แล้วก็มันก็เป็นพื้นที่ หมู่บ้านเล็กๆนะคะไม่มีเซเว่นนะคะ 2 ทุ่มคือนอนกันหมดแล้ว 2 ทุ่ม 3 ทุ่มคือนอนกันหมดแล้วนะคะดังนั้นมันก็บังคับให้น้ำหนึ่งต้องนอนเช้าไปในตัวด้วยนะคะ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มคือเราไปไหนไม่ได้แล้วนะคะแล้วก็ เซเว่นที่ใกล้ที่สุดก็คืออยู่ในตัวอำเภอห่างออกไปประมาณ 7-8 กิโลเมตรจะถึงเซเว่นแล้วก็โลตัสเล็กนะคะส่วนในเมืองจากตรงนี้ค่ะเข้าเมืองพะเยาก็จะอยู่ที่ประมาณ30 กิโลเมตรนะคะ24ถ้าไปถึงแมคโครโลตัสก็ประมาณ31กิโลเมตรนะคะไปถึงมหาลัยพะเยาก็ประมาณ70กิโลเมตรนะคะ ดังนั้นมันจึงเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ชนบทแท้ๆเนาะชนบทแท้ๆประชากร ในหมู่บ้านนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น รุ่นคุณพ่อคุณแม่ก็คือรุ่น40 up 35 up นี่35ยังน้อยนะคะเป็นรุ่น40 50 60 70นะคะเพราะฉะนั้นวันวันหนึ่งนะคะน้ำหนึ่งก็ไม่ได้เจอคนแบบ รุ่นใหม่ๆเหมือนเราอยู่กรุงเทพเราเจอคนหลากหลายเนาะคนแต่งตัวคนหลากหลายนะคะอยู่ที่บ้านเราก็เจอคนแก่นะคะ <laughs> เจอผู้สูงอายุเจอพ่อแม่ปู่ย่าตายายเรานะคะดังนั้นไม่ต้อง บางคนว่าเอ้ยทำไมอยู่บ้านแล้วทำไมแต่งตัวแบบ แต่งตัวโทรมจังเลยแต่งตัวเชยจังเลยแต่งตัวไม่โอเคเลยคือถ้าจะให้น้ำหนึ่งนุ่งแบบว่าใส่เดี่ยวแล้วก็ กางเกงยีนขาสั้นนะคะเดินอยู่แถวบ้านนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวประหลาดนะคะ คือแบบก็แต่งตัวให้สำรวมแต่งตัวใส่กางเกงขาสั้นขนาดนี้ คนแก่แถวบ้านยังบอกว่าใส่สั้นจังเลยนะคะทุกวันนี้เราจะเห็นกันใส่เตวอมนะ เมื่อวานนี้มี น้ำหนึ่งโพสต์ไปโพสต์หนึ่งแล้วมีพี่คนหนึ่งนะคะเป็นธรรมชาติ ที่น่าอยู่มากครับขอบคุณค่ะค่ะก็ เหมาะกับการมาจริงๆแล้วมันเงียบสงบนะ เนี่ยไม่มีรถผ่านไม่มีอะไรละพอช่วงสัก 9:30 10:00 ก็จะไม่มีรถผ่านแล้วนะคะจริงๆก็ค่อนข้างเงียบสงบเลยนะคะ แต่สำหรับเรามันอยู่ในที่ที่มันวุ่นวายมาตลอดใช่ไหมคะไม่ใช่วุ่นวายสิ เราอยู่เมืองใหญ่เราอยู่กรุงเทพเนี่ย ความสะดวกสบายมันใกล้มือมากกว่าอะไรเงี้ยนั่งรถไฟฟ้านิดเดียวมันก็ถึงห้างแล้วเราไม่ต้อง ออกจากบ้านไปไกลๆนั่งรถไกลๆขับรถไกลๆเพื่อที่จะไปหาความสะดวกสบายหรือหาความบันเทิงเงี้ยค่ะมันก็ ชินมันก็ติดเนาะ พอมาอยู่ที่บ้านก็ ตอนแรกก็โหยหานะโหยหาโรงหนังโหยหาห้างแบบโอ้ยวันหยุดเราไปเดินห้างนั่นนี่แต่พอคิดไปคิดมาก็ มันก็ได้ความสงบสุขมาแทนนะคะมันก็ได้ความสงบสุขมาแทนก็มันก็ดีอย่างเสียอย่างอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้อยู่หน้าร้านนะคะตั้งกล้องเรียบร้อยพร้อมสำหรับการไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดขายของในเพจนะคะตอนนี้สักประมาณสัก 10 โมงนี่แหละเดี๋ยวไลฟ์สดในเพจนะคะก็ คือเราทำเนี่ยน้ำเชื่อไหมว่าน้ำหนึ่งตั้งกล้องแล้วก็ไลฟ์สดตรงเนี้ยน้ำหนึ่งพูดคนเดียวใช่ไหม คนผ่านไปผ่านมาเขาก็งงนะว่าน้ำหนึ่งทำอะไรน้ำหนึ่งทำแบบ ตลกจังเลยอะไรเงี้ยหรือแบบหัวเราะน้ำหนึ่งนะคะแต่ว่าน้ำหนึ่งก็ไม่ได้ถือสาอะไรเพราะว่า คนบ้านเราเขา เรียกอะไรนะ มันเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นอะไรค่ะน้ำหนึ่งคิดจะกลับกทมไหมครับแล้วอยู่บ้านอีกนานไหม สำหรับตัวน้ำหนึ่งเองตอนนี้นะคะยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะจริงๆแล้ว รอวัคซีนโมเดอร์นานะคะกับไฟเซอร์แต่ว่าก็ยังไม่เข้ามาตอนนี้ก็บังคับให้เราฉีดซีโนแวคแอสตราซึ่งมันไม่ได้ มีผลกับการป้องกันโรคโควิดเลยอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้มีผลในการป้องกันโรคโควิดแล้วก็ไม่ได้มีผลทำให้เชื้อไม่ลงปอดทำให้น้ำหนึ่งรู้สึกว่าและน้ำหนึ่งก็เลยไม่ได้รับวัคซีนแม้แต่เข็มเดียวนะคะตอนนี้นะคะยังไม่ได้รับวัคซีนแม้แต่เข็มเดียวดังนั้นแล้วมาตรการตอนนี้คือถ้าคุณจะข้ามจังหวัดหรือคุณจะไปไหนคุณจะ ไปไหนบางจังหวัดเนี่ยคุณต้องใช้พาสอะไรนะเขาเรียกนะ ใบรับรองการฉีดวัคซีนซึ่งน้ำหนึ่งว่ามันไร้เหตุผลมันไร้สาระมันเป็นเรื่องที่แบบว่ามึงทำกันมาเพื่ออะไรอะไรเงี้ย คือ งงอ่ะ แล้วไอ้ตัวใบผ่านทางใบรับรองการฉีดวัคซีนนะคะ ไม่สามารถถือใบรับรองเนี่ย แนบกับพาสปอร์ตไปต่างประเทศได้เพราะว่าวัคซีนที่ฉีดในประเทศไทยไม่ถูกรับรองในต่างประเทศ เข้าอเมริกาไม่ได้เข้ายุโรปไม่ได้เข้าที่ไหนไม่ได้คือมันไม่มีประโยชน์อะไรเงี้ยค่ะอ่ะพูดถึงเรื่องวัคซีนไปยาวแล้วคือ ถามว่ากลับกทมไหมน้ำหนึ่ง ไม่มีแผนจะกลับในเร็วๆนี้แน่นอนค่ะถ้ากลับไปอยู่ถ้ากลับไป ไปทำงานกลับไปใช้ชีวิตอยู่นะคะบอกได้เลยว่าตอนเนี้ย ในยุคของรัฐบาลชุดนี้นะถ้ายังเป็นรัฐบาลชุดนี้ถ้ายังเป็นผู้บริหารประเทศชุดนี้ถ้ายัง การจัดการระบบ สาธารณสุขเกี่ยวกับโควิดเป็นแบบนี้การอยู่กรุงเทพสำหรับคนที่ไม่ได้มีบ้านอยู่ในกรุงเทพของตัวเองไม่ได้มีทุนทรัพย์มากพอ ไม่ได้มีกำลังทรัพย์ไม่ได้เป็นคนที่ Based on กรุงเทพอยู่แล้วหรือเกิด born to be กรุงเทพอยู่แล้วบ้านอยู่ในกรุงเทพอยู่แล้วคุณเสียเปรียบมากค่าเช่าบ้านก็แพง การเสี่ยงในการทำงานก็ ความเสี่ยงในการทำงานในการตกงานในการแบบว่า เขาเรียกอะไรอะความเสี่ยงในงานอะเยอะความมั่นคงในงานไม่ได้มีแล้วนะตอนเนี้ยดังนั้นถ้าคุณเช่าถ้าให้ไปเช่าบ้านอยู่ให้เช่าห้องอยู่ให้เช่าคอนโดอยู่มีคอสค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าห้อง คือน้ำหนึ่งไม่ไปแล้ว ทุกวันนี้ค่ะอยู่ที่บ้านนะอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมคะน้ำหนึ่งทำงานประจำน้ำหนึ่งทำงานฟรีแลนซ์เดือนหนึ่งน้ำหนึ่งจะได้ประมาณ 15,000 17,000นะคะ stable อยู่แล้ว 15,000 17,000ดังนั้น รายได้ของน้ำหนึ่งประมาณ 15,000 17,000ไม่ถึง 20,000 ห้องหรือหอพักหรือห้องพักอาศัยน้ำหนึ่งที่สามารถอยู่ได้ก็ต้องไม่เกิน 30% ของรายได้ ห้องที่น้ำหนึ่งสามารถอยู่ได้ก็ประมาณ 3,000 5,000 ไม่เกินนี้ดังนั้น ห้อง 5,000 น่ะ มันคือ 30% ของรายได้ที่น้ำหนึ่งต้องเสียไปอยู่แล้วดังนั้น แล้วก็เหลือกินอ่ะ 10,000 สำหรับการใช้ชีวิตเหลือกินเหลือเก็บ 10,000 มันก็เหมือนกับ ชนชั้น แรงงานเขาเรียกอะไรอ่ะสำหรับน้ำหนึ่งอ่ะมันยังเป็นแบบเขาเรียกว่าเราไม่ได้ทะลุเพดานไปถ้าเงินเดือนอยู่กรุงเทพอ่ะตอนนี้ถ้าเราเป็นทรัพยากรบุคคลที่เงินเดือนแสนสองแสน สมควรอยู่กรุงเทพนะคะถ้าเงินเดือนถึง 200,000เนี่ยอยู่กรุงเทพสบายๆแต่ถ้าเงินเดือน 15,000 20,000เนี่ยอยู่กรุงเทพลำบากบอกได้เลยว่าอยู่กรุงเทพตัวคนเดียวลำบากเงินเดือนหมื่นไม่ถึง 25,000ถือว่าน้ำหนึ่งถือว่าอยู่ลำบากนะคืออยู่มันอยู่ได้แต่อยู่แบบ ประหยัดอยู่แบบเขียมอยู่แบบ ไม่มีไลฟ์สไตล์อ่ะเหมือนเราเป็นตื่นมาก็เป็นเครื่องจักร ในการหาเงินให้กับบริษัทในการหาเงินความสร้างความร่ำรวยให้กับคนอื่นน้ำหนึ่งไม่เอาดีกว่า น้ำหนึ่งกลับมาอยู่ที่บ้านนะคะกลับมาอยู่ที่บ้าน มาช่วยพ่อกับน้องทำร้านเนี่ยน้องอ่ะให้นะคะให้ค่า เขาเรียกว่าค่าแรงน้องให้ ค่าตัวเนี่ยให้พี่อ่ะมาอยู่ที่ร้านเนี่ยอาทิตย์ละพันนะคะอาทิตย์ละพัน สำหรับน้ำหนึ่งสำหรับคนอื่นอาจจะไม่เยอะนะแต่สำหรับน้ำหนึ่งเองนะคะร้านเล็กๆของน้องกับพ่อเนี่ยมันก็ถือว่าเยอะดังนั้น แต่ละวันที่หนึ่งใช้น้ำหนึ่งใช้ไม่ถึง50 บาท60 บาทคือไม่ได้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะบอกงี้ก่อน ไม่มีวิถีชีวิตแบบไหนดีหรือไม่ดีนะคะ คิดยังไงกับรัฐบาลชุดนี้เหรอคะขอเหตุผลหลักๆนะคะ เหตุผลมันมีเยอะมากนะคะ เหตุผลที่เราจะใช้กับรัฐบาลเหตุผลที่เราจะบอกว่ารัฐบาลชุดนี้ ไม่ควรบริหารประเทศต่อมันมีเยอะมากเหตุผลมีเยอะมากค่ะแต่ไม่ต้องใช้เหตุผลละค่ะลองใช้ความรู้สึกเรานี่แหละนะคะ เราเคย ใช้กินอยู่กันยังไง เราเคย มีวิถีชีวิตที่ดีกว่านี้ยังไง ย้อนหลังกลับไปสัก10 ปีนะคะ ชีวิตของเขาเรียกว่าคุณภาพชีวิตของคนไทยอ่ะดีกว่านี้แค่ไหนเอาแค่ความรู้สึกก็พอ ไม่ต้องหาเหตุผลหรอกเหตุผลมันเยอะแยะนะคะดังนั้นเอาให้ความรู้สึกก็พอ สำหรับหนึ่งแล้วอ่ะ ชีวิตในรัฐบาลชุดนี้ กับตอนที่ ก่อนรัฐบาลชุดนี้เข้ามาตอนนั้นมีความสุขกว่าเยอะเลยคุณภาพชีวิตมันดีกว่านี้เยอะเลยอะไรเงี้ยค่ะ เอาง่ายๆว่า พอรัฐบาลชุดนี้เข้ามาใช่ไหมคะตอนที่รัฐประหารใช่ไหม สำหรับตัวน้ำหนึ่งอ่ะเจอผลกระทบอะไรดีกว่า น้ำหนึ่งเองทำงานอยู่บริษัท รถยนต์แห่งหนึ่งนะคะเป็นแผนก Help Desk Help Desk ก็คือ Help Desk Support คืออยู่ข้างหลังเป็น Technical นะคะ แล้วก็ ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานอ่ะมันมาแล้วตอนนั้นก่อนรัฐประหารนะคะ เขาเรียกว่าตำแหน่งเยอะมากความมั่นคงเขาเรียกว่า เพิ่มเป็นพนักงานประจำประมาณน้ำหนึ่งเงินเดือนอยู่ 25,000 นะคะ 25,000 พอรัฐบาลชุดนี้ รัฐประหารเสร็จปั๊บนะคะ คุณป้าใช้เงินต่อวันประหยัดมาก <laughs> ใช้เงินวันละ50 บาท60 บาทนะคะไม่ได้ใช้เกินนี้เลยนะคะ กินไข่วันละ 4-5 ฟองนะคะแล้วก็จะหมดไปกับการซื้อหมูซื้อไข่มากกว่านะคะก็กาแฟวันละกาแฟซองละ5 บาท2 ซองต่อวันนะคะดังนั้นก็เลยไม่ได้ใช้อะไรนะแต่หมดไปกับค่าเสื้อผ้ากับเสื้อผ้าคือกลับมาบ้านรอบนี้ก็เปลี่ยนแบบว่าซื้อเสื้อผ้าใหม่เยอะนะคะแล้วก็ หมดไปกับ กาแฟหลายยี่ห้อแล้วก็เป็นคนที่ชอบกินกาแฟและชอบกินกาแฟ 3 in 1 ก็จะซื้อกาแฟ 3 in 1 จาก Shopee เยอะมากแล้วก็ซื้อของที่มัน บางทีก็ไม่มีสาระนะใน Shopee เนี่ยเรานั่งอยู่เฉยๆก็ไม่มีอะไรก็กดสั่ง Shopee อะไรเงี้ยค่ะของจากจีนอะไรเงี้ยก็มีบ้างนะคะพูดถึง ตำแหน่งหน้าที่การงานก่อน พอรัฐประหารเสร็จปั๊บเศรษฐกิจมันแย่ลงความเชื่อมั่นในรัฐบาลมันน้อยลงใช่ไหมคะบริษัทของน้ำหนึ่งเป็นบริษัทรถยนต์จากญี่ปุ่นเขาก็ย้ายฐานการผลิตไปที่เวียดนามนะคะพอย้ายฐานการผลิตไป set up โรงงานอะไรเสร็จหมดแล้ว ก็ ย้ายบุคลากรฝ่ายบริหารไปนะคะ แล้วก็ย้ายตำแหน่งพวกน้ำหนึ่งไป help desk เลยเนี่ยไป set up ที่เวียดนามหมดเลยทำให้ เริ่มแรกคือยังไม่ปลดพนักงานนะคะ น้ำหนึ่งทำงานอยู่ที่ไบเทคบางนาชั้นบนชั้น 22 เป็นบริษัทรถยนต์แห่งหนึ่งนะคะเป็นฝ่ายบริหาร จากที่ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ หน่วยงานใช่ไหมคะ หน่วยงานในย่อยๆเนี่ยเขาก็ควบรวมคนเนี่ยมาทำงานร่วมกันหนึ่งคนทำสองหน้าที่ละในเงินเดือนเท่าเดิมนะหนึ่งคนทำสองหน้าที่เสร็จปั๊บ3 เดือนต่อมา ย้ายจากตำแหน่งนี้ไปอีกตำแหน่งหนึ่ง อีก3 เดือนต่อมา นั่นแหละคือเรียกว่าปลดพนักงานเลยนะคะน้ำหนึ่งก็อยู่ในเพราะน้ำหนึ่งยังเป็นสัญญาจ้าง กำลังจะได้เป็นพนักงานประจำสุดท้ายเขาก็รักษาพนักงานประจำไว้แล้วก็ปลดนะคะพนักงานอัตราจ้างออกนะคะ น้ำหนึ่ง ภูมิใจกับชีวิตที่เป็นอยู่มากน้อยเพียงใดและอนาคตมีแผนจะทำอะไรต่อในธุรกิจ สองคำถามเนาะภูมิใจในชีวิตไหม มีความสุขค่ะตอนนี้ค่ะภูมิใจไหมคำว่าภูมิใจนี่มันกว้างนะแต่เขา รู้สึกยังไงกับตัวเองตอนนี้รู้สึกดีรู้สึกเคารพตัวเองมาตลอดอยู่แล้วนะรู้สึก ความภูมิใจกับตัวเองไหมคำตอบนี้ถ้าเอาสั้นๆนะภูมิใจอยู่แล้วค่ะ รู้สึกดีรู้สึกมีความสุขกับตัวเองแล้วก็รู้สึกแบบว่า ให้เกียรติตัวเองอ่ะ มันไม่มีใคร สมบูรณ์แบบ perfect หมดตัวน้ำหนึ่งเองก็ยังมีความโกรธความรักความเกลียดความรู้สึกหงุดหงิดทุกอย่างค่ะเป็นคนปกติหมดเลยนะคะ แต่ เราเลือกได้ที่จะเป็นคนที่ เป็นมิตรกับคนอื่นไม่เป็นภัยกับคนอื่นมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในแต่ละวันนี่มีเรื่องนึงที่น้ำหนึ่งจะเล่าให้ฟังคำว่าความภูมิใจของตัวเองนะ น้ำหนึ่งตื่นมาในแต่ละวันน้ำหนึ่งก็จะบอกตัวเองว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดวันนี้เป็นวันที่ ชีวิตเราอ่ะ เขาเรียกว่าของจริงมันมีแค่วันนี้วันเดียว อดีตก็ผ่านไปแล้วเป็นอดีตแก้ไขไม่ได้อนาคตก็ยังมาไม่ถึงเป็นสิ่งที่เราต้องวางแผนแต่ปัจจุบันคือวันนี้คือของจริงที่สุด ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้สำหรับหนึ่งนะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้มันไม่ใช่ว่า perfect นะเพราะเราเป็นมนุษย์เราก็ทำได้เท่าที่เรามีความรู้ความสามารถหรือมีความเข้าใจหรือมองโลกหรือทัศนคติหรือชุดความรู้ที่อยู่ในหัวเรานี่แหละนะคะ พอจบวันเข้านอนเชื่อสิ่งที่น้ำหนึ่งจะทำก่อนนอนเลยคือ เคลียร์ไมล์วางโทรศัพท์ลงแล้วก็ หายใจยาวๆ3ครั้งบอกว่าวันนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่ทำในวันนี้เราทำดีที่สุดแล้ว เท่าที่มนุษย์คนหนึ่งอย่างเราที่ผ่านประสบการณ์มาเท่านี้ที่รู้ความมีความรู้เท่านี้ที่มีความสามารถเท่านี้แล้วที่ เป็นได้เท่านี้เนี่ยเราจะทำได้วันนี้คือวันที่เราทำดีที่สุดแล้วความผิดพลาดใดๆสิ่งใดๆที่เราทำ ไปแล้วทำให้คนอื่น ขุ่นเคืองใจทำให้ตัวเองรู้สึกว่ามันไม่โอเคทำให้รู้สึกว่าเราน่าจะทำกว่าได้ดีกว่านี้ทำให้คนอื่นรู้สึกเสียใจ หรืออะไรก็ตาม เราทำดีที่สุดเท่าที่คนคนนึงจะทำได้แล้วเราแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ววางลงเพราะนั่นคือสิ่งที่มันผ่านไปแล้วแต่เราจะทำวันนี้เรารู้แล้วว่าอะไรที่เราทำได้ดีและอะไรที่เราทำไม่ได้ไม่ดี เรารู้แล้วมันเป็นบทเรียนอดีตผ่านไปแล้วเป็นบทเรียนพรุ่งนี้ฉันจะทำให้ดีขึ้นแค่นั้นเอง แล้วหนึ่งก็นอน มันทำให้หนึ่งนอนหลับสบายมากแต่ละวันนะจริงๆนอนหลับสบายเพราะว่ามีตัวช่วยดีๆด้วยนะคะเป็นสมุนไพรใส่เขียวนะ <laughs> ไม่ใช่นะคะก็คือว่า น้ำหนึ่งเองก็มีความคิดแบบนี้แหละนะคะ มีอีกอันนึงเมื่อวานนี้หลังจากที่น้ำหนึ่งโพสต์หนึ่งไปมี น้ำหนึ่งจำชื่อพี่เขาไม่ได้เนาะ พี่เขาแชทเข้ามาถามน้ำหนึ่งนะคะว่า น้ำหนึ่งพิมพ์ตอบบางทีน้ำหนึ่งพิมพ์ตอบได้ไม่หมดนะคะบางทีการพิมพ์กับการคุยต่อหน้ามันไม่เหมือนกันเนาะ น้ำหนึ่งพี่เขาถามว่า อยากถามน้ำหนึ่งว่าจะทำยังไง ให้สามารถมีความคิดทัศนคติเชิงบวก ต่อโลกต่อชีวิตได้เหมือนน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งต้องบอกก่อนว่าน้ำหนึ่งไม่ได้เป็นคนที่โลกสวย ไม่ได้เป็นคนที่วิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์อะไรเลยนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่น้ำหนึ่งยึดถือไว้ตลอดคือ เวลาที่น้ำหนึ่งเจอเพราะเราขายของใช่ไหมคะทั้งหน้าร้านหน้าเพจเจอคนเยอะในแต่ละวันเพราะนี่ก็ตลาด คนจะเข้ามา น้ำหนึ่งจะยึดไว้อย่างนี้เลยว่า สิ่งต่างๆมีอยู่สองตัวแปรคือหนึ่ง สิ่งที่เราควบคุมได้ กับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้คืออะไรหนึ่งสภาวะแวดล้อมสองผู้คนสามเหตุการณ์สี่จิตใจคนอื่นห้าความคิดคนอื่นหกคำพูดคนอื่นอันนี้ยังต่ำมันคือสิ่งที่เขาเรียกว่า เป็นปัจจัยภายนอกที่เราไม่สามารถควบคุมได้เลยนะคะดังนั้นปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้พวกนี้เวลาที่เราจะบังคับตัวเองบังคับเขาให้เป็นอย่างใจเรา บังคับเหตุการณ์ให้เป็นอย่างใจเรา บังคับคำพูดของคนคนนั้นให้เป็นอย่างใจเราได้ทั้งหมดเป็นไปไม่ได้ เพราะมันเป็นความคิดของคนอื่นใจของคนอื่นสมองคนคนอื่นเราไปควบคุม control เขาไม่ได้เลยนะคะดังนั้นเราก็มองตามความเป็นจริงว่า ทุกคน ก็มีเหตุผลทุกคนก็มีเหตุผลของตัวเองในการที่จะ ปฏิบัติตัวหรือแสดงออกอะไรบางอย่างมาใส่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะด้านดีหรือไม่ดีเขามีเหตุผลของเขาแต่บางทีสิ่งที่เขาทำอาจจะไม่ work กับเราแค่นั้นเองนะคะ สิ่งที่ควบคุมได้ดังนั้น คนอื่น เหตุการณ์อื่นเขาเรียกว่าคนอื่นใจคนอื่นความคิดคนอื่นคำพูดคนอื่นเป็นปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้เลยนะคะดังนั้นแต่เรา ปัจจัยที่เราควบคุมได้คือ ความคิดเราทัศนคติเรา ใจเราคำพูดเราอันนี้คือสิ่งที่เราควบคุมได้ ดังนั้น เวลาเจอ คนทำแย่ๆกับเรา ถ้าหลีกได้ก็หลีกเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่จำเป็นเราก็แค่ มองเขาว่าเราควบคุมหรือเราไปเปลี่ยนแปลงทัศนคติความคิดเขาไม่ได้หรอกนอกจากเขาจะเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเขาเองแต่สิ่งที่เราทำได้คือเปลี่ยนแปลงวิธีการรับสารเปลี่ยนแปลงวิธีการมองเปลี่ยนแปลงวิธีการคิดของเรานะคะเดี๋ยวยกตัวอย่างอันนึง มันมีเหตุการณ์นึงเมื่อต้นเดือนนะคะก็คือ มีเรื่องเด็กเกเรคนหนึ่ง ในหมู่บ้านนี่แหละนะคะซึ่งน้ำหนึ่งไม่เคยรู้จักมาก่อนไม่เคยอะไรมาก่อนเลย น้ำหนึ่งกับน้องแอมแอมแปร์แล้วก็หลานน้ำหนึ่งนะคะ ปิดร้านละแล้วก็กำลังปั่นจักรยานจะกลับบ้านแล้วเด็กคนนั้นก็ เดินมากับเพื่อนเตะบอลกันมาแล้วทีนี้น้ำหนึ่งเห็นแล้วน้ำหนึ่งก็เลยบอกให้หลานน้ำหนึ่งอ่ะหลบนะ เขาเล่นบอลอยู่ หลานน้ำหนึ่งกำลังปั่นจักรยานหลบนะคะ เด็กคนนั้นเตะบอลใส่หลานน้ำหนึ่งเตะบอลใส่รถจักรยานของหลานน้ำหนึ่งนะ คือก็ไม่ถึงขั้นล้มหรอกเพราะเขาเตะไม่ได้แรงมากแต่น้ำหนึ่งก็ข้องเอะใจว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเด็กคนนี้ถึงได้เตะบอลใส่รถจักรยานของหลานของน้องแอมนะคะ เสร็จปั๊บน้ำหนึ่งก็บอกว่าทำไมไม่ขอโทษเลยตอนนั้นน้ำหนึ่งโกรธนะ เด็กอายุแค่ประมาณ13อ่ะ น้ำหนึ่งโกรธมากว่าแล้วหลานน้ำหนึ่งอายุแค่6ขวบ7ขวบอะไรเงี้ย ซึ่งเรามองจากตรงเนี้ยเรารู้แล้วว่ามันคือการกลั่นแกล้งอะไรเงี้ยหรือการจงใจอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอน้ำหนึ่งไปนั่งหน้าบ้านน้ำหนึ่งก็เลยนั่งรอเด็กคนนั้นผ่านมาอีกรอบหนึ่ง เด็กคนนั้นผ่านมาอีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะ น้ำหนึ่งก็ใจเย็นเนาะเราไม่ได้มีความคิดร้ายกับเด็กอะไรเงี้ยค่ะน้ำหนึ่งก็ ทักเรียกเด็กว่าหนูมานี่ก่อนหนูเป็นลูกใครหนูเป็นลูกใครหนูบ้านอยู่ไหน สิ่งที่เด็กคนนั้นทำก็คือ ต่อต้าน ไม่ตอบเบะปากเชิดใส่น้ำหนึ่ง แล้วน้ำหนึ่งว่าหนูเตะบอลใส่เด็กทำไมเพราะว่าพอก่อนหน้านั้นอ่ะพอเกิดเรื่อง แล้วใช่ไหมคะน้ำหนึ่งก็ถามหลานๆแล้วว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เกเรมากๆแล้วไม่ใช่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เตะบอลใส่หลานๆน้ำหนึ่งหรือว่า แกล้งด้วยการตบหัวมั่ง ผลักมั่งนั่นนู่นนี่คือมันหลายครั้งมาแล้วน้ำหนึ่งก็ตกใจเนาะน้ำหนึ่งก็เลยบอกว่าเนี่ยหนู หลานเด็กๆอ่ะเขาบอกว่าหนูอ่ะชอบแกล้ง แล้วก็ชอบเตะบอลใส่แบบนี้ทีหลังอย่าทำอีกนะน้ำหนึ่งก็พูดอย่างนี้เนาะ รู้ไหมคะเด็กคนนี้ทำยังไงเด็กคนนี้ ตะโกนขึ้นมาคำหนึ่งว่าชีวิตแม่งโคตรเชี่ยเลย โคตรเหี้ยเลยอะไรเงี้ยใส่น้ำหนึ่งอ่ะ ใส่หน้าน้ำหนึ่งเลยนะ น้ำหนึ่งก็ตกใจแล้วเด็กคนนี้ก็เดินไปเลยน้ำหนึ่งบอกหนูทำไมไม่มีมารยาทอย่างนี้ ทำไมไม่มาขอโทษอะไรเงี้ยทำไมไม่มาขอโทษ ปรากฏว่าไม่ใส่ใจน้ำหนึ่งเลยนะไม่ใส่ใจเลยปรากฏว่าไม่ใส่ใจอะไรเลยคือด่าน้ำหนึ่งเสร็จไม่ใช่ด่าหรอกเด็กคือน้ำหนึ่งฟังน้ำหนึ่งรู้ว่าเขาด่าน้ำหนึ่งเลยว่าโคตรเชี่ยเลยอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่เคยรู้จักเด็กคนนี้เลยนะด่าน้ำหนึ่งว่าโคตรเชี่ยเลยแล้วก็เดินไปเลย แล้ว เขาไปบอกพ่อแม่ว่าน้ำหนึ่งอะเรียก เขามาด่า แล้วบอกว่าเขาไม่มีมารยาทนั่นนี่ก็เป็นเรื่องเป็นราวเด็กคนนี้โกหกทุกอย่างแล้วก็เป็นเด็กนิสัยไม่ดีมากๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วน้ำหนึ่งก็เลยโทรไปหาญาติ หาพ่อแม่เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้นะ ทุกคนน่ะคิดว่าน้ำหนึ่งอ่ะจะต้องไป ด่าเด็กคนนี้ที่บ้านแน่นอนหรือไปทำร้ายเด็กคนนี้หรือไปประณามเด็กคนนี้ไปด่าเชื่อไหมว่าทุกคนมาว่าก็ไปด่าที่บ้านสิน้ำหนึ่งบอกว่าไงรู้ไหม สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เดี๋ยวก่อน เราต้องดูเหตุการณ์ให้รอบคอบก่อนถ้าเด็กคนนี้แสดงพฤติกรรมทำร้ายคนอื่นทำร้ายเด็กเล็กที่เล็กกว่าตัวเองมากๆหรือพฤติกรรมเกเรอันธพาล มันแสดงว่ามันไม่ได้มีปัญหาที่ตัวเด็กอย่างเดียวน่าจะมีปัญหาที่ครอบครัวหรือเปล่าในครอบครัวเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าพ่อแม่มีปัญหาหรือเปล่า ในครอบครัวมีปัญหาความรุนแรงอะไรหรือเปล่าทำให้เด็กคนนี้ ออกมาแสดงพฤติกรรมนี้กับคนอื่นๆข้างนอกหรือกับเด็ก เล็กอื่นๆค่ะน้ำหนึ่งก็ถามไปถามไปใช่ไหมน้ำหนึ่งไม่ไปด่าเด็กคนนี้ที่บ้านไม่ไปหาที่บ้านไม่ไปอะไรเลยแต่น้ำหนึ่งถามโทรถามข้อมูลคนนั้นคนนี้ว่าเด็กคนนี้ในบ้านมีปัญหาอะไรหรือเปล่าปรากฏว่าพบว่า เด็กคนนี้ เป็นเด็กที่ขาดความอบอุ่นสองก็คือโดนพ่อ ตีบ่อยมากนะคะใช้ความรุนแรงในครอบครัว แล้วก็ ในบ้านนะมีปัญหาเรื่องของพ่อแม่ความสัมพันธ์ของพ่อแม่นะคะแล้วก็เป็นเด็กที่อยู่ในบ้านแล้วเขาไม่มีความสุขพ่อก็ตีโดยไร้เหตุผลแม่ก็ไม่ได้ปกป้อง เนี่ยพอเราเข้าใจปัญหาน้ำหนึ่งโทรไปน้ำหนึ่งจนรู้เรื่องราวว่าอ๋อเด็กคนเนี้ยเขาเผชิญปัญหาในบ้าน เขากำลังเผชิญปัญหาบางอย่างในบ้านซึ่งเป็นปัญหาที่เขาเองก็เป็นผู้ถูกกระทำทำให้เขามีพฤติกรรมในการออกมา เป็นคนเกเรข้างนอกต่อต้านสังคมเชื่อไหมว่าน้ำหนึ่งไม่ด่าเด็กเลยทีเนี้ย น้ำหนึ่งไม่ด่าเด็กคนนี้เลยน้ำหนึ่งไม่ไปตำหนิเด็กคนนี้เลยน้ำหนึ่งโทรไปหาน้องสาวน้ำหนึ่งบอกว่าโทรไปบอกพ่อแม่เขาหน่อยนะว่า เด็กคนนี้มีปัญหา ตักเตือนแล้วกันถ้าในบ้านมีปัญหารบกวนเคลียร์ในบ้านก่อนเด็กต้องการความรักความเข้าใจอย่าใช้ความรุนแรงกับเด็ก แล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นกับหลานน้ำหนึ่งกับเด็กๆในครอบครัวน้ำหนึ่งอ่ะน้ำหนึ่งไม่ถือสาเอาความแต่อย่าให้มันเกิดขึ้นอีกน้ำหนึ่งรู้ว่าในบ้านของเขามีปัญหา เด็กที่มีปัญหาในบ้านอ่ะเขาจะมาแสดงออกเป็นเด็กก้าวร้าวข้างนอก หลังจากนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกเลยนะคะน้ำหนึ่งเองเป็นคนต้องบอกว่าไม่ได้เป็นคนที่โลกสวยหรือวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์แต่น้ำหนึ่งมองว่า คนเรามันต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่จะแสดง พฤติกรรมบางอย่างออกมา มันมีเหตุผลมันมีเบื้องหลังมันมีสิ่งที่ขับเคลื่อนเขาออกมาอยู่แล้วถ้าเขาจะทำอะไรบางอย่างคนที่ทำสิ่งดีๆกับคนอื่นทั้งวันทุกวันเจอหน้าคนอื่นก็ทำสิ่งดีๆบางทีเขาก็มีแรงผลักดันจากข้างหลัง การเลี้ยงดูของครอบครัวก็สำคัญนะคะสภาพแวดล้อมก็สำคัญ เนี่ยค่ะอันนี้ตอบยาวนิดนึงนะคะคุณโจ๊กนะคะน้ำหนึ่งภูมิใจกับตนเองในเรื่องของทัศนคติแต่ต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่ภูมิใจที่สุดคือเรื่องของครอบครัวค่ะ พ่อแม่น้ำหนึ่ง ญาติพี่น้องทุกคนเป็นคนดีแล้วก็ ทัศนคติแบบนี้ได้มาจากพ่อแม่ครอบครัวนะคะ สั่งสมมาแบบนี้สอนเรามาแบบนี้ให้มองโลกแบบนี้ให้เป็นคนเราไม่ได้เป็นคนดีมาก แต่เวลาที่ คนเรามันมีหลายแง่มุมอยู่แล้วแหละแต่ทุกครั้งที่เราเจอกับคนอื่นให้เป็นคนที่ไม่เป็นภัย กับคนอื่นแค่นั้นก็พอนะคะไม่เป็นภัยกับคนอื่นแล้วก็ไม่เป็นภัยกับตัวเองแค่นั้นก็พอนะนั่นคือวิธีคิดของน้ำหนึ่งเนาะมันไม่ได้เป็นวิธีคิดเชิงบวกอะไรเลยนะคะมันก็คือวิธีการมองโลกตามความเป็นจริงแค่นั้นแหละเอาจริงๆบางวันที่น้ำหนึ่งรู้สึกหงุดหงิดโดยไม่มีสาเหตุมันก็มีเราไม่ได้เป็นคนดีขนาดนั้นนะคะแต่เราแค่ไม่เป็นคนร้ายๆใส่คนอื่นแค่นั้นเองนะคะ โอเคนะคะขอบคุณนะคะที่วันนี้พูดเยอะมากเยอะเป็นน้ำไหลไฟดับมากนะคะกาแฟดีดแล้วไงกาแฟถึงแล้วนะคะก็เดี๋ยวขออนุญาตนะคะตั้งกล้องเซตกล้องก่อนเดี๋ยวหนึ่งก็จะไลฟ์สดในเพจสมบูรณ์ทรัพย์ยางพารานะไลฟ์สดนะคะแนะนำสินค้าอีกนะคะคือมันเหมือนช่วงนี้มันเหมือนมือขึ้นอะมือขึ้นจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะจับอะไรก็ได้ทำเงินได้แล้วก็ ไฟบางอย่างมันที่มันมอดไปมันกลับคืนมานะความรักตัวเองมันกลับคืนมามั้งนะคะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าพอมาอยู่ว่านแล้วมันไม่เครียดนะคะถ้าตอนอยู่กรุงเทพเองก็ ค่อนข้างเครียดเพราะว่าในเรื่องของโควิดมากกว่าเราเครียดเรื่องโควิดนี่แหละนะคะเพราะว่าวัคซีนก็ยังไม่ได้นั่นนู่นนี่ก็ยังไม่ได้โดนกักตัวไม่รู้กี่รอบนะคะมันเครียดมันอยู่แต่ ในห้องอย่างเดียวนะคะแต่วันนี้กลับมาที่บ้านก็เขาเรียกว่าสภาพจิตใจได้ฟื้นฟูนั่นเองนะคะมันก็ดีขึ้นนะ โอเคนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะไปเซตกล้องตั้งกล้องเพื่อจะไลฟ์สดในเพจสมบูรณ์ทรัพย์ยางพาราก่อนนะคะก็เดี๋ยวไลฟ์สดนี้ก็จะเอาอัดคลิปวิดีโอ โหลดเก็บไว้แล้วก็ลงไป YouTube เหมือนเดิมนะคะวันนี้ไปนะคะสวัสดีค่ะเชฟ